เฮ้ย กูตาย กูตายตั้งแต่เข้าเกม กูตายตั้งแต่เข้าเกม เฮ้อ เอาล่ะแล้วแป๊บนึง โอเค กูกลับมาอยู่ในเกม Minecraft เกม Minecraft คูสกินไอ้สัตว์ อู้เหี้ยพ่องดิ โอเค โอเค มึงมาดี มาดี เออโอ้ โอ้ โอ้โห เกินไปหัวหน้าเออโอ้ โอ้ โอ้ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย อืม ไป ไปนู่น ไปนู่น ไป ไปตายให้สัตว์ อืม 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 ไอ้เหี้ยแม่งซอมบี้พวกนี้แม่งโคตรเหี้ยเลยไอ้สัตว์ แม่งมึงวาร์ปมากูนึกว่าไอ้ Enderman ไม่ใช่ ใช่ป่าวะ เออ Enderman แหละ คนดูยี่สิบห้าคนละ สวัสดีคนดูยี่สิบห้าคน สวัสดีครับคนดูยี่สิบห้าคนนะครับผม เออ เดี๋ยวเหี้ยแป๊บนึงแป๊บนึง เสียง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 ไอ้เชี่ยนี่แม่งดังโคตรชัดเลยไอ้เออไอ้โอ้โอ้อู้ควายเหี้ยโอ้ไอ้เหี้ยแม่ง ไปละเด้อไปละเด้อไปก่อนไม่รอแล้วนะไอ้เหี้ยแม่งนี่ภาพแตกหรือเปล่า ภาพแตกหรือเปล่าภาพแตกหรือเปล่าโอเค ภารกิจของเราในวันนี้ก็คือเอาชีวิตรอดในเกาะที่ที่มีแบบ <laughs> มีแต่ซอมบี้ไอ้สัสอ้าวทำไมไลฟ์สดกูไม่ขึ้นวะทำไมอีกช่องหนึ่งทำไมมือกูเอามือถืออีกเครื่องหนึ่งมาดูแม่งทำไมไม่ขึ้นวะเดี๋ยวนะอย่าบอกเหอะไอ้สัสเดี๋ยวนะเข้ามาใหม่ก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเด้อแป๊บหนึ่งเด้อคนดูอ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอเคโอเคมาแล้วดีค่ะดีครับผมมาจาก TikTok ขอบคุณครับผมมาแล้วครับพี่ครับผมพูดอะไรของพี่เนี่ยเออคือกูรั่วไงเข้าใจไหมกูรั่วไงมึงเข้าใจไหมคำว่ากูรั่วกูรั่วกูรั่วเหมือนท่อน้ำเลยพี่กวนมากกวนยังไงอ่ะโอ้โหแม่งแป๊บเดียวกูก็จะตายแล้วไอ้เหี้ยแม่งเอาล่ะภารกิจของกูก็ไม่มีอะไรมากนอกจากเอาชีวิตรอดจากไอ้พวกซอมบี้รัศมีสังคังพวกนี้ไอ้สัตว์กูบอกเลยว่าไอ้ซอมบี้พวกนี้แม่งมันจะวาร์ปได้เหมือนกับไอ้พวก Enderman มันไม่ใช่แค่วาร์ปนะแม่งมึงเคยเห็นไหมซอมบี้ต่อบล็อกดินไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยซอมบี้ต่อบล็อกดิน <laughs> ซอมบี้ต่อบล็อกดินเคยเห็นไหมแม่งไม่เคยเห็นมึงก็ได้เคยเห็นแหละ <coughs> จำเฟิร์นได้หรือเปล่าได้ครับผม ในที่สุดเวลาที่ เอ้ยเวลานี้ก็มาถึงเวลาที่รอคอย อืมมันก็มาทุกวันนะเออ มาทุกวันนะมาทุกวันนะ เอ้ยไอเห็บหมาแปดขาเดินได้ไอควายไอเฮียนี่แม่งว้าใหม่แล้วไอสัตว์มึงว้า อ๋ออ๋อ เออวิ่งไม่ได้หาของกิน ท่านผู้ชมเชื่อไหม คือตอนนี้ผมวิ่งไม่ได้แล้วก็ว่ายน้ำไม่ได้ด้วย ท่านผู้ชมเชื่อไหม พี่หล่อเท่ครับผมครับผม วันนี้มาคุยกับคนดู <laughs> หยุดพูดคำหยาบได้ไหมอ่ะไม่ได้อ่ะมันเป็นสไตล์กูอ่ะเออคือมันเป็นสไตล์อ่ะมันเป็น step ของสไตล์นะครับน้องๆ คือ ก็ทำแบบสไตล์สไตล์นี้มาตั้งนานแล้วนะครับผม ทำสไตล์นี้มาสองเดือนแล้วครับผม ก็ชอบแบบสไตล์หยาบๆครับผมไม่ต้องมาโลกสวยแบบว่าสวัสดีครับวันนี้จะอย่างงู้นอย่างนี้นะครับผมคือแบบยังไงก็อย่างนั้นเลยครับผมก็เป็นคนแบบเอ่อโลกหล่อครับผมไม่โลกสวยนะครับผมโลกหล่อนะครับไอ้ฮีฮีฮีคุย สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับผมมาเร็ว มาเร็วโพดกำลังเสียอาบน้ำไปอาบน้ำกันไป ไลฟ์สดกันสิเออ มึงเห็นมึงเห็นไอ้ อะไรวะเออไอ้สัตว์กูลืมเลยว่ากูไม่ได้ลง add-on นั้นไอ้สัตว์มึงจะเห็นพี่อะไรไอ้สัตว์ กูลืมไปว่ากูไม่ได้ลง add-on ไอ้นั้นเว้ย โอเคขอโทษ เอาล่ะ แม่ง มึงว่ากูจะรอดไหมไอ้ทุกท่านผู้ชมว่าผมจะรอดไหมเนี่ยเออให้ให้ทายว่าว่าจะรอดหรือเปล่าให้ทายว่าจะรอดไหม ถ้ารอดกดหนึ่งถ้าไม่รอดกดสองเนี่ยเนี่ยใจเหลือแค่นี้เนี่ยกลายครึ่งหัวใจละใครวะใครทักมา กลุ่ม มึงอย่ามามองหน้ากูไอ้สัตว์ นี่อ๋ออ๋อไม่โดนไม่โดน เอาละไปละ แม่งไม่มีอาหารสแต็กเลยไอ้สัตว์แม่งคือไม่กูไม่มีอาหารกินด้วยไงประเด็น มึงว่ากูจะรอดไหมกูไม่มีอาหารกินด้วยเนี่ยมึงว่ากูจะรอดไหม อุ้ยเฮียมึงอื้ออื้อไอ้สัตว์ กูกูว่ากูไม่รอด กูว่ากูไม่รอด อ่าตอนนี้กูมีอยู่แค่ครึ่งหัวใจเท่านั้นนะโอเคนะกูมีกูมีอยู่แค่ครึ่งหัวใจเท่านั้นมึงคิดว่ากูจะรอดไหมถ้ามึงคิดว่ากูรอดมึงกดหนึ่งถ้าคิดว่ากูไม่รอดกดสองอ่ะ <laughs> สวัสดีครับวัยรุ่นสวัสดีครับไม่รอดอ่าไม่รอดโอเคมีคนบอกว่าไม่รอด แป๊บนึงดูก่อนมีซอมบี้ไหม โอเคไม่มีซอมบี้ โอเค ถ้ากูจบตกไปกูจะตายไหมเอ้าเหี้ยแม่งไม่รอดจริงไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแม่งกูตกไปกูตายเลยไอ้สัตว์แม่งไอ้เหี้ยแม่งไม่รอดจริงๆเว้ยไอ้เหี้ยแม่งใจกูมีแค่กูมีแค่ครึ่งหัวใจไอ้สัตว์โอ้ยมึงอย่าเพิ่งทักมาไอ้เวรไอ้เหี้ยแม่งกูไม่รอดจริงๆว่ะเออค้างก็ค้างก็เรื่องของมึงไอ้สัตว์แม่งทักมาไอ้สัตว์ stream กูหลุดเลยไอ้เวรเอ้ยแม่ง stream กูเด้งออกเลยไอ้ควายไอ้เชี่ย stream กูเด้งว่ะไอ้เหี้ย stream เด้งออกวะ stream เป็นห่าอะไรวะอ้าวเอาเข้าเกมใหม่ไอ้เหี้ยแม่ง stream เด้งออกไอ้เหี้ย stream เด้งไอ้สัตว์เป็นห่าอะไรวะ stream มันเด้งครับทุกคน stream มันเด้งขอโทษด้วยนะครับผมคือแบบว่า stream ของเรามันก็ไม่มาตรฐานเท่าไหร่นะครับผมก็ไม่มาตรฐานเหมือนกับช่องอื่นนะครับคือช่องของเราก็เป็นช่องเล็กๆนะครับผมอ่าก็ยังไงก็นาที <laughs> พี่ผมอยากเข้าไปเล่นกับพี่มันเข้ายังไงผมมีไมค์ครับ หนึ่งจุดสิบแปดจุดยี่สิบห้า คือต้องเล่น หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดสี่สิบ ครับผมยังไม่ได้อัปเดตกูไม่อัพเพราะว่ามันกระตุกกูก็เลยไม่อัพต้องรอให้ได้นะโว้ยต้องรอให้ได้นะโว้ยไม่รอดใช่กูไม่รอดจริงๆเอ้ยพี่มีหายของมึงเนี่ยพี่เล่นไหมครับภาคเดียวกันกับหนูเลยเออก็ก็ add เฟซพี่มาแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาเล่นด้วยเดี๋ยวพาเล่นด้วยว่างๆเดี๋ยวพาเล่นด้วยเดี๋ยวจะพา stream สดด้วยเลยคนอีสานครับผมไม่รอดจริงๆด้วยใช่ไม่รอดจริงๆด้วยแม่งเด้งออกเกมเลยไอสัตว์แม่งไม่รอดจริงๆไอ้เหี้ยไม่รอดแม้กระทั่งเด้งออกเกมน่ะไอสัตว์มันไม่รอดกับไอ้ฝีมือที่มันจะเด้งออกเกมไว้กูกูไม่รู้นะว่ามันเป็นเพราะอะไรแม่งเด้งออกเกมเฉยเลยไอสัตว์ <coughs> สวัสดีครับสวัสดีครับผมแม่งเข้าโคตรนานเลยคือท่านผู้ชมต้องรอให้ได้นะต้องรอให้ได้อ่าทำเป็นรอได้รอให้ได้เหมือนกับรอแฟนเก่าแล้วมึงจะทักมาทำส่วนตัวทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์กูบอกให้ทักมาทางนี้แม่งมันหนึ่งหนึ่งแม่งมันหนึ่งหนึ่งอยู่ที่แชทกูไอ้สัตว์งึดอยู่ดอกหาสีแม่มึงนี่คนอีสานคือกันครับผมคนอีสานโอเคแล้วก็แล้วก็สร้างเซิร์ฟใหม่เลยดีกว่านะอ่าเอาเป็นแบบไหนอยากอยากได้แบบไหนบอกบอกมาอยากได้แบบไหนอยากได้แบบไหนบอกมาอยากได้แบบไหนเอาชีวิตรอดหรือว่าเอาชีวิตรอดแบบไหนให้เอาชีวิตรอดแบบไหนบอกมาปิดการแจ้งเตือนนะพี่เดี๋ยวมันขี้เกียจอยากให้เอาชีวิตรอดแบบไหนบอกมาเลยเดี๋ยวพี่จัดให้เลยเดี๋ยวพี่จะจัดให้แบบอ่านี่ add-on ก็มีประมาณนี้แหละอ่าอยากให้เอาชีวิตรอดอยากเล่นกับพี่ก็ add เฟซมาครับผมผมมาปั่นเออโอเคโอเคมึงปั่นปั่นเหมือนน้ำปั่นเลยไอ้สัตว์มึงมาปั่นดิเดี๋ยวกูเทน้ำแข็งให้เอารสโกโก้ปั่นนะเอารสโกโก้โอ้แบบ hardcore เลยพี่อ้าวไม่ไม่มันไม่คือว่ะมันไม่คือ อยากได้แบบที่คนหล่อเขาเล่นกันยังไงวะคนหล่อเขาเล่นกันเขาเล่นยังไงกูกูไม่รู้ โอเคกูรู้แล้วว่ากูต้องทำยังไงเฮ้ย add-on นี้มันเด้งไหมวะ แล้วถ้ามันเด้งออกตานี้คือกูจบ stream เลยนะเว้ยแป๊บนึง โอเค โอเคนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับท่านผู้ชมเราก็เข้าเกมไปเลยดีกว่านะครับผมโอเคเราจะมารีรอเหี้ยอะไรอะไรสัตว์เข้าเกมไปเลยไอสัตว์รอดูรอชมรอฟังรอลำลำเหี้ยอะไรไอสัตว์ไม่ใช่หมอลำนะไอเวน พี่ทีมครับผมเอาชีวิตรอดแบบไม่รอดโอเคครับผมแน่นอนครับผมอันนี้มันมีอยู่แล้วครับผมเอาชีวิตรอดแบบไม่รอดแต่มันก็มีอยู่แล้วนะเพราะว่ากูก็เล่นแบบสไตล์ของกูนะครับผม คือสไตล์ของกูก็คือแบบว่าเอาชีวิตรอดยังไงให้บัดซบนะครับผมคำว่าบัดซบก็แปลว่าเอาชีวิตรอดยังไงให้ทุเรศให้เหี้ยครับผม เอาชีวิตรอดยังไงให้ให้ให้เหี้ย ไปไหนอะ ปั่นปั่นปั่นพี่ชาย น้องมาปั่นครับผม มันคือสไตล์ครับผมสไตล์ครับผมมันคือสไตล์ครับผมโอเค อ่าก็ไม่นานนะถ้ามันเด้งออกนี่คือคือกูจบ stream แล้วกูก็ไปอัดเกมเลยนะเว้ยคือกูกูจะเอาอีกเครื่องหนึ่งอัดเกมกูอัดเกมแล้วกูก็จะมาพากย์พอกูมาพากย์แล้วกูก็ลง TikTok พอกูลง TikTok แล้วกูก็มาลง YouTube แค่นี้แหละ ถ้าภาพมันแตกหรือว่าภาพมันไม่คมชัดก็ปรับคุณภาพเอานะเพราะว่ามีที่ให้ปรับอยู่อยู่อยู่ YouTube นี่แหละเออมันมีที่ให้ปรับอยู่อะ มีที่ให้ปรับเออ โอเค กูเปิดมาอยู่ในเกม Minecraft ที่มีโลกที่เหมือนของกูเลยไอ้สัตว์กูทำยังไงก็ได้เพราะว่ามันเป็นโลกของกู ใส่ปีกเหมือนกับนางฟ้าพึ่งจะลอยไปหาเทวดาไปดีกว่าไอ้เหี้ยนี่ยังเท่เลย โอ้โอเค ขุดเอาของดีกว่า หวังว่าโอ้ยแม่งได้แต่ของเก่าไอ้เหี้ยแม่งเอาทิ้งเอาทิ้งเอาทิ้งนี้นี้นี้นี่ไม่เอาเอาแต่แอปเปิลทอง ได้แต่ของเก่าๆไอ้อะไรวะอะไรวะได้แต่ของเก่าๆอะอยากได้ของใหม่ๆอะครับน้องๆคือมันมีไหมว่าไอ้พวกแบบว่าได้แบบ สุ่มของแล้วมันมีไอ้นี่ไหมวะไอ้ add-on เนี่ยมัน มีพวกเพชรหรือเปล่าวะแม่งที่กูดูมามันไม่มีเพชรเลยอันนี้ใส่ชุดเกราะโอเคใส่ชุดเกราะ โอเคเนี่ยเดี๋ยวกูลองต่อบล็อกเหมือนคนอื่นดูบ้างวะไอ้เหี้ยแม่งทำไม่เป็นอะไรไอ้สัตว์ เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์อู้อู้อุ้ยเหี้ยเมี่ยงเมี่ยงเมี่ยงเสียงเหี้ยอะไรวะ อย่านะโว้ยอย่านะโว้ย เสียงทำหรือเปล่าไม่มีโอเคไม่มีไอ้เหี้ยเสียงเหี้ยอะไรวะแม่งเทิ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 งอย่างงี้มาคือกู เสียงเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์โอเคได้ของที่ต้องการแล้ว ต้องการก็เหี้ยแล้วไอ้สัตว์อันนี้กูก็ต้องการอันนี้ก็ต้องการอันนี้ก็ต้องการอ่าโอเคแค่นี้แหละ โอเคเราจะเอาแบบภารกิจเอาชีวิตรอดไม่ใช่เอาชีวิตรอดเดี๋ยวไอ้สัตว์ภารกิจผจญภัยไปเรื่อยๆทักมาโอ้เดี๋ยวครูทักมา ว่าจะปิดการแจ้งเตือนนะแต่ว่าขี้เกียจ เพราะว่าทุกคนอาจจะดูอยากดูแบบว่าอยากดูผม stream เลยไง เออแต่แต่กูก็จะ stream เลยแหละเพราะว่ากูไม่แบบ เอ้ยกูเจอหมูกูต้องทำยังไงดีกูควรไหว้มันไหมหรือกูควรฆ่ามันกูเจอหมูกูควรทำไงดีมึงมองหน้ากูไอ้นี่ไอ้สัส หมู น้ำหมูน้ำหมูไม่มีแครอทนะโว้ยไม่มีแครอทนะโว้ย เอาเอาไหนวะ ที เอ็น ที โอ้โหมึงเอามาสุมพ่อมึงได้นะไอ้เหี้ย ที เอ็น ที ไม่เอาอันนี้ก็ไม่เอาเวลไม่เอา อ่าเนื้อหมูเอา โอเค เอ้ยเอ้ยอันนี้หน้าไม้อะไรวะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยิงได้ลูกเดียวไอ้เหี้ยแม่งยิงไม่ได้ออกสามลูกเลย พี่ไม่มีไหมครับเอ้า mod อะไรครับมัน mod อะไรพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ก็โชว์หน้าให้ดูแล้วนะมันเป็น mod อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะก็คือกูกูเจอที่ไหนกูก็โหลดมาเลยแหละไอ้สัสคือกูเป็นคนไม่อ่านชื่อเว้ย นี่ไง โอเคได้ขวานแล้วก็ได้หอกซ่อมไอ้สัตว์มันคือซ่อมนี่มันคือซ่อมมึงดูมันคือซ่อมที่กูถืออยู่มันคือซ่อมเว้ยไอ้เหี้ยมันคือซ่อมใครบอกว่าหอกมึงกูตบปากแม่งเลยมันคือซ่อมนะไอ้เหี้ยจำเอาไว้มันคือซ่อมมันเป็นซ่อมของยักษ์เว้ยใช่ แม่งกูว่าเนื้อเนื้อหมูไม่จำเป็นแล้วล่ะเออไอสัตว์ไม่จำเป็นเธอควรไปซะเธอไม่จำเป็นกับเราแล้วไป ไปหาคนที่คู่ควรแล้วอย่ามาอยู่กับเราเลย พี่หล่อมากขอบคุณครับผมดีครับ เอ้าทำไมอ่ะทำไมไม่ทักแชทส่วนตัวเอ้ยอย่าอย่าเพิ่งทักแชททักแชทส่วนตัวตอนนี้เพราะว่าพี่ stream อยู่ พี่ติดตามน้องหน่อยเออเดี๋ยวติดตามเดี๋ยวติดตาม มิวรักนะครับครับผมรักเหมือนกันครับผมโอเค ไอ้เหี้ยติดพุ่มหญ้าเอ้ยไม่ใช่ติดพุ่มหญ้าดิกูติดต้นไม้ไอ้สัตว์แม่งกูจะออกยังไงวะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูจะออกยังไงวะไอ้สัตว์แม่งเอาชีวิตรอดเหี้ยอะไรของกูวะไอ้สัตว์แม่งบัดซบชิบหาย ไอ้เหี้ยบัดซบบัดซบชิบหายเลยไอ้เหี้ย โอเค รู้สึกว่ามีคนเรียกนะ แม่งเล่นไปเล่นมาก็อยากกินไอ้ปาตังโกไอ้สัตว์ กูเล่นไปเล่นมารู้สึกอยากกินปาตังโก กูอยากกินปาตังโก โอ้โหแม่งขุดไวว่ะ ไอ้เหี้ยแม่งขุดไวว่ะไอ้เหี้ย ขวาน Nether Netherite โอ้โหโอ้โหขุดเร็ว เร็วซอยยิกยิกระดับห้าหก จี เลยไอ้สัตว์แม่งเร็วกว่าโทรศัพท์กูอีกไอ้เหี้ย เอ้ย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 กดเองโทรศัพท์กดเองโอ้ my god my friend โทรศัพท์กดเองได้ไอ้เหี้ยแม่งจะทำยังไงให้มันเลิกกดเองวะแม่งโทรศัพท์มันกระตุกมาก คือมันอาจจะเป็นอย่างนี้นะเว้ยที่เกม Minecraft มันกระตุกหรือว่ามัน lag กว่าเกม Free Fire นะมันอาจจะเป็นแบบนี้นะคือเกม Minecraft เนี่ยมันโหลดเยอะเว้ยคือทั้งโหลด map อย่าเพิ่งน้องทั้งโหลด map แล้วก็ทั้งโหลดพวกหมูพวก monster อะไรต่างๆเยอะๆไงเออคือเกม Minecraft มันไม่มีที่สิ้นสุดใช่ไหมเออมันไม่มีที่สิ้นสุดมันก็แบบโหลดเยอะเออแล้วโทรศัพท์เราก็ไม่กระตุกด้วยเออไม่กระตุกก็เหี้ยเลยสัตว์โทรศัพท์เรามันไม่รองรับคือมันไม่ตอบสนองกับเกม Minecraft เว้ยเพราะว่า เพราะว่ายังไงวะ นี่ไงเออคือแบบมันเป็นโลกกว้างไงมันเป็นโหมดแบบ มันเป็นเกมที่แบบพื้นที่กว้างมากมันไม่จำกัดนะเออแล้วโทรศัพท์กูก็ไม่รองรับด้วยนะประเด็น พี่ชายพี่ชายพี่ยอมเป็นแฟนผมแล้วสะเว้ยไม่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 ไอ้เหี้ย ไอ้พวกชายสัตว์ชาตรี มึงดูโทรศัพท์กูกดเองว่ะไอ้เหี้ยแม่ง นั่นมันเลย นั่นมันอะไรวะ อ้าวเฮ้ยทุกคนกูอยากจะบอกอย่างอย่างหนึ่งว่ากูกูเลื่อนลงไม่ได้มึงดูกูเลื่อนลงไม่ได้โอเคโอเคได้แล้วไอ้เหี้ยแม่งโทรศัพท์กู โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย แม่งไอ้สัตว์เอ้ย อีเหี้ยอีเหี้ยอย่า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 ไอสัตว์โอ้เกือบตาย โอเค โอเคโอเคโอเคเออโอเค แม่งทำไมไม่เจอพวกนี้วะไอพวกที่มันตั้งแคมป์อ่ะมันเป็นพวกทหารไว้ที่มันตั้งแคมป์ไว้เลยเออมันจะมีพวกทหารเอาไว้ add-on นี้แต่ว่ามันหายากจังวะทุกครั้งมันไม่หายากขนาดนี้นะเว้ยแม่งมันหาง่ายนะเว้ย ไอ้เหี้ยมันทำไมมันหายากจังวะ กูว่าจะไป ขโมยทองมันสักหน่อยนะ แต่มันแม่งไม่อยู่แล้ว โอ้ยยังไงวะโอ้ยแม่งเอ้ย โอ้หามเอ้ยกูเห็นว่าเป็นแม่งเอ้ยบ่เห็นดอกช่วงมวยเขาจะเบิ่งซื้อเนี่ย ผมใจเกเรผมไม่ใจเกเรครับผม ไปใจเกเรเว้ยไอ้พวกใจเกเร ไอ้พวกใจเกเรทั้งหลายแหละ โอ้โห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 ไอ้เหี้ยกูจะทำเหี้ยอะไรของกูวะแม่ง คือคือค่ำคืนนี้มันมีอะไรบ้างมาเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูก่อนค่ำคืนนี้มันจะมีไอ้พวก monster อะไรบ้าง เออมีน้องคนหนึ่งทักมา พี่อยากเล่น Minecraft ด้วยพี่อยากเล่น Minecraft ด้วย <laughs> โอเคโอเคน้องเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งนะคนที่ทักมานะ อ่าอย่าอย่าพึ่งนะเพราะว่าตอนนี้พี่ stream อยู่ไงเออ stream อยู่ เห็นพี่ใจเกเรไม่พี่ไม่ได้ใจเกเรนะพี่ทีมเป็นสาวโอ้ยกูเป็นผู้ชายซุ่มโหนกดากเลย กูเป็นผู้ชาย กูลงอะไรบ้างวะ กูลงอะไรไปบ้างวะ อ๋อลงสองอย่างลงสองอย่างลงสอง add-on ทำไมมันไม่เจอวะ ไอ้เหี้ยกูลงแล้วมันก็ควรเจอให้กูนะเว้ย ไอ้พวกทหารแม่งทำไมไม่เจอวะแม่งเล่นไปสักพักแม่งเด้งออกโอ้ยนั่นไงกูเจอแล้วไอ้เหี้ยไอ้นี่ไงท่านผู้ชมกูเจอแล้วนี่ไง นี่ไงที่กูพูดนี่ไงนี่ไงไอ้พวกทหารสองตัวนั่นโทรศัพท์กูก็เลื่อนไม่ได้ โอ้ยเนาะเอ้ย นี่ไงนี่ไงมึงดูมึงดูมึงอยากให้กูต่อยมันไปอยากให้กูลุมมันไปมึงอยากให้กูลองต่อยมันไป ถ้าอยากให้กูลองต่อยมันมึงบอกกูได้นะ เนี่ยมันมีสองตัวเว้ยเฮียแม่งเดี๋ยวเดี๋ยวขโมยของมีขโมยมีของอะไรบ้างวะ มีของโอ้แม่งมีโอ้มีทองด้วย โอ้ยโอ้ยเฮียแม่ง นี่นี่มึงอยากบวกกูเลยสัตว์มาดิมาดิ เฮียเฮีย เออแม่งเอ้ยลวกโอ้ไฟลวกไข่กูไอสัตว์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค โอเคมาดิ โอ้ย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 อือ นี่นี่โอ้ยแม่งกูทำไมกูเล่นกากวะอือฮือตาย อือ อือ เอามาดิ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 บอกหน่อยมาดิมาดิมาตีถึงหน้ากูดิโอ้ยเหี้ยเหี้ยกูไม่ได้ท้ามันเลยไอ้สัตว์มาดิมาดิไอ้สัตว์มาดิมาดิขโมยขโมยแม่นมาดิไม่เคยกลัวครับผมไม่เคยกลัวไม่เคยกลัวเอ้าเหี้ยเด้งออกกูดูกูว่าแล้วเด้งออกไอ้สัตว์เลิก stream แล้วไอ้สัตว์แม่งเด้งไอ้สัตว์